สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้แป๊บมีรถเข้ามาใหม่ อยากจะนำเสนอคุณลูกค้ามากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ รุ่นประหยัดน้ำมันน้องแป๊บมีเข้ามาแล้วนะที่เป็นขวัญใจ Toyota Yaris ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันผ่อนสบายๆจองง่ายๆ เพียง 999 บาทเท่านั้น เดี๋ยวตามมาชมเลยนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหน
และนี่ก็คือโฉมหน้ารถที่น้องแป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่สีสวยสีหายากเป็นสีเทาดำเป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์รุ่นประหยัดน้ำมันเป็นเครื่อง1,200กับ Toyota Yaris ของเรานั่นเองนะคะ คันนี้เป็นปี 2019 เลขไมล์เพียงหลักหมื่น เดี๋ยวมาชมรอบๆคันกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ แบบรังผึ้งสวยงาม ไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลย เดี๋ยวแป๊บมาชมสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับสภาพด้านข้างของตัวรถนะคะ รถของเรานะคะ เป็นรถสภาพสวยเดิมๆจากโรงงาน รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงล้อกันก่อนเลยสำหรับล้อก็เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเป็นยางดันลอปนะคะ เป็นยางปีใหม่ทั้ง 4 เส้นเถิบมาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะกระจกมองข้างก็จะประกอบไปด้วยไฟเลี้ยวนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้อีกด้วยทั้ง 4 บานเลย เดี๋ยวตามน้องปั๊บมาชมสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรุ่น 1.2e นะคะ ไฟด้านหลังก็ดูโฉบเฉี่ยว ด้านหลังของเรามีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการถอยหลังให้คุณลูกค้ามากอีกด้วย เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูนะคะ สภาพตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ให้เห็นแบบเด่นชัดกันไปเลย เดี๋ยวมาชมภายในนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction มี SRS Airbag คู่หน้าด้วย เดี๋ยวแป๊บให้มาชมเลขไมล์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่เพียง 50,000 กว่ากิโลเท่านั้น คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมเครื่องเล่นฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ สามารถรับสายวางสาย มีช่องเสียบ AUX ช่องเสียบ USB มีมาให้ครบ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ออโต้เป็นขั้นบันได โอ้โห คันนี้บอกได้เลยนะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีดำดูแลรักษาได้ง่าย เดี๋ยวน้องปั๊บจะพามาชมสภาพห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกตำแหน่งเลยจ้า เดี๋ยวมาชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็มีไฟด้านหลังตรงนี้มาให้อีกด้วยนะคะ ภายในด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ปะยางนะคะอันนี้เราก็มีมาให้รุ่นนี้ไม่มียางสแปร์นะคะ จะมีน้ำยาปะยางนะคะ เวลาเกิดเหตุยาง มีปัญหายางรั่วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถ Toyota Yaris นะคะ เป็นรถเก๋ง Eco Car ที่แป๊บพามารีวิววันนี้ ถูกอกถูกใจคุณลูกค้านะคะ สนใจก็สามารถจับจองน้องแป๊บได้เลยนะคะ วันนี้น้องแป๊บมีโปรโมชั่นนะคะ จองวันนี้นะคะขับฟรีจนถึงปีหน้าจองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ รับไปเลยนะคะ โปรช่วยผ่อนมูลค่ากว่า 5,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้เป็น Yaris นะคะ เครื่อง 1.2E ปี 2019 กับราคาพิเศษนะคะ อยู่เพียง 49,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีๆ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนสบายๆ อยู่เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น มาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99%เท่านั้น ออกรถวันนี้ขับฟรีถึงปีหน้า สนใจคันนี้รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 รีบเลยนะคะ สนใจแล้วรีบกริ๊งๆมาหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ บ๊ายบาย